เฮ้ยพี่ตั๊ก เจอแล้ว เจอน้องพี่จินดาแล้วเร็วเร็วเร็ว ใช่ เออเออนี่ไง
ไหนพี่
ใช่เปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เปล่าพี่นา
ใช่
เฮ้ยดูดิ
พี่ดาลอง
ใช่ใช่จำได้มันไม่ใช่
ไหนพี่ตั๊กลองไปปลุกดูดิ
ไปปลุกดิมันนอนนี่ได้ไงวะ
เออเป็นลมเป็นไรเปล่าวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับวันนี้เราก็ได้กลับมาในป่ากันอีกครั้งนึงนะครับผมนี่เราก็มากันหลายคนเลยนะครับผม
ใช่ ครับสวัสดีครับตักนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เนี่ยผมจะกลับมาตามหาน้องพี่จินดานะครับป่านี้ยังไม่กลับมาเลยนะครับผม
อืม ใช่
ตอนนี้ก็พ่อแม่น้องพี่จินดาเนี่ยก็แยกย้ายกันหาน้องกันแล้วนะครับผม
ครับ
ทั่ว
เออ
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านานมา
ใช่ตอนนี้คือน้องเขายังไม่กลับมาเลยนะครับเราเนี่ยจะต้องออกห่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะเจอเปล่านะครับผม นะถ้าเจอไม่เจอก็ เราก็ต้องหาจนกว่าจะเจอนะครับผม ก็โอเคครับพี่เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็พี่ตาพี่ยินดาวด้วยนะครับผมโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราไปตามหาน้องกันเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ฝนเนี่ยก็ได้ตกปล่อยๆแล้วนะครับผม ตกไม่แรงนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน ที่หาแล้วนะครับ โหวันนี้เรามากันหลายคนเลยนะเราแยกย้ายหากันนะ เราเนี่ยแบ่ง ทีมไปคนละฝั่งนะครับผม แม่พี่จินดากับพ่อพ่อพี่จินดาเนี่ยก็หากันนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้ามาในป่าเนี่ยคือวันนี้เราก็หากันทั้งวันแล้วไม่เจอนะเลย เราเนี่ยได้ทำพิธีแบบ อขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเปิดทางให้เราเห็นน้องด้วยนะครับผม โอ้โหวันนี้ก็หาทั้งวันแล้วป่านี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเปล่านะครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ นู่นนะทุกคน ที่ไฟสว่างสว่างนั่นคือ ช่วยกันตามหาอยู่นะครับ น้อง ไม่เจอไม่เจอ เดี๋ยวไปใจนะ กู น้อง อยู่ไหน ทางนั้นก็มีไฟด้วยนะทุกคนนู่น ช่วยกันหาอยู่นะ อะไรอะไรพี่จินดา เจอเปล่า ตอนนี้คืออากาศเนี่ยก็แบบ อากาศเริ่มหนาวแล้วทุกคนบางทีอาจจะเป็นหวัดนะ หายใจไม่ค่อยออกนะทุกคน น้อง ได้ยินเปล่า ถ้าได้ยินออกมา พี่ตั๊ก เจอไหม วันนี้เราก็ เหนื่อยมากแล้วนะครับผมแต่ว่าคนหายทั้งคนนี้คือเราต้องรีบหานะเพราะว่าก็เป็นหลานผมเหมือนกันนะครับผม เออ โอ้โหไม่รู้ว่าป่านนี้น้องเป็นไงบ้างนะ หายไปตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเย็นๆแล้วนะครับผม คือป่านนี้ยังไม่เจอตัวเลยอะ ยังยัง ไม่เจอเลย เราก็พยายามตามหาสุดฝีมือแล้วนะทุกคน อาจจะเป็นผีบางตาก็ได้นะครับผมเพราะว่าในป่าเนี่ย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ พวกผีวิญญาณปีศาจอะไรพวกนั้นเยอะนะครับผมในป่า ไปหาทางไหนเดี๋ยวเนี่ย โก้ โก้ ได้ยินเปล่า โอ้ โอ้ ดู กล้องไม่ชัดนะพี่แป๊บหนึ่งนะครับผม รู้สึกกล้องเบลอๆยังไงไม่รู้นะ พี่ตั๊ก เจอเปล่า นะทุกคนไฟนู่นก็แบบเต็มแล้วนั่น โอ้แล้วเราจะไปหาทางไหนกันดีวะเนี่ย
พักก่อนดิ เยี่ยม
พี่ดา พี่ดา อยู่ข้างล่างนี้ลุงลุงเขานะ ลุงเขาก็ช่วยหาอีกแรง วัวบองละโปมา นี่เด้อชายเจตา กูคุมาอ้อมโปร โอ้โหเด้อท้องสองสองเหรอ เกี้ยนะเมื่อกูโค เมื่อกี้อังแสนะนี่น้องบอง เออนี่
เร็ว
โอ้โหอยู่ปะ
รู้แล้วก็ ไม่ได้เนาะ
นี่ละบองในบองนะอ้อมโปร
อืม
ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอนั่งพักก่อนนะ
เอาเปลือกเปล่าๆเลยนะ
เอ้ยพี่ตั๊ก พี่นะ
ฮะ
มาเดี๋ยวเรามานั่งพักกันก่อนดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกเมื่อยขามากเลย
เออ น้ำหมดวะโหเซ็งเลยวะ
นั่งพักกินนงกินน้ำกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวตามหากันต่อเลยดีกว่า
มีน้ำเลยใช่ไหม
มีมี
น้ำหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราจะนั่งพักก่อนนะทุกคน
อือหือ
เราตามหากัน ไม่รู้อ่ะคือจะตามหาให้เจออะ
นี่
เดี๋ยวทุกคน
เราก็ต้องตามหาน้องให้เจอนะ
ใช่
น้องไม่รู้ป่านนี้ได้กินอะไรหรือยังนะ
โอเคทุกคนนั่งพักกันก่อนครับผมเดี๋ยว ตอนนี้เมื่อยขามากเลย โอเคครับทุกคน นะตอนนี้เราก็ได้นั่งพัก เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินออกตามหากันต่อเลยครับผมไป
เจอเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะพี่ตั๊ก โหคนทั้งคนเลยอะ
โอ้โหเราขึ้นเขาลงเขาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
เออ ผมก็เป็นเล็บขบเลยนะทุกคน
ไปบ้างไปบ้าง
เออพี่เอาท้องแล้วค่ะ
ฮะ
โอ้ยนะปิ๊ปปี้เลยละมาปิ๊ปปี้ตะลึกกุ้ยกำลังท้องเลยละมา
โอเคนะถอยมา
ไปไปเดี๋ยวเราแยกกันห่างกันดีกว่า น้อง กู อยู่ไหน ได้ยินไหมถ้าได้ยินก็ ออกมานะ วัวบง โอลโป โอ้ยตายมีเสื้อกุ้ยเหรอ เป็นไงพี่ดาเริ่มดีขึ้นยัง
เออมีเวลาวะ
โอ้โหน้องโลโป ไป
โอ้โหหวัดด้วยไข้หวัดด้วย
อืมตอนนี้เหมือนแบบอากาศมันจะเริ่มเย็นแล้วนะครับผม อากาศเหมือนจะเข้าเข้าสู่หน้าหนาวละ เดือนสิบหรอเดือนเนี้ย อืม จิตาดีทางเข้าบังคูลูนะเมอ ดีทางเข้าบังคู
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายยังไม่เจอ
เออ เดี๋ยวเราหาดูเนินเขานี่ก่อนนะ โหทุกคนนี่เราคือเราอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับผมนู่นก็จะเป็นตีนเขานะทุกคน โหเราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยพี่ตั๊ก เจอแล้ว เจอน้องพี่จินดาแล้วเร็วเร็วเร็ว ใช่
เจอแล้ว
เออเออนี่ไง
ไหนพี่
ใช่เปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เปล่าพี่นา
ใช่
เฮ้ยดูดิ
พี่ดาลอง
ใช่ใช่จำได้นั่นไม่ใช่นี่
ไหนพี่ตั๊กลองไปปลุกดูดิ
ไปปลุกดิ มันนอนนี่ได้ไงวะ
เออเป็นลมเป็นอะไรเปล่าวะเนี่ย
โก้ โก้
เจอน้องคนนี้
เป็นไรวะ โก้
โก โก โก
โก้
นอนนี่ได้ไง
เป็นไร เป็นไรวะ
เหมือนละเมอหรือเปล่าไม่รู้นะ
มึงไหวไหมเนี่ย มึงข้าวป่ะ
หิวข้าวเปล่า
มึงนอนมึงมานอนนี่ได้ไง
เออน่าจะหิวข้าวนะพี่ตั๊ก
บ้านจะเจอพามา
ฮะ
ป้าแก่พามา
อะไรนะพี่ตั๊ก
มึงบอกเป็นป้าแก่พามา
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้าแก่ไหนบ้าเปล่ามึงมาเห็นแต่ป้ากับพ่อมึงไม่เหรอให้
มาพ่อไม่เหรอโก
มาหาหน่อไม้
ให้มากับพ่อไม่เหรอ จะมาอยู่ป้าแก่พาไปวะ
อยู่ๆมานอนนี่ได้ไงเนี่ย
เธอมานอนอยู่เนี่ย
โอ้โหตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วพี่ตั๊กโอ้โห
โอเควะพี่
เฮ้ยฝนจะเริ่มตกนะ
เออ ไปรีบพาน้องกลับบ้านดีกว่านะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปบอกพ่อแม่เขาว่าเราเจอน้องแล้วนะครับผม
ไปกู ดูภาพป่ะ
หิวข้าวเปล่า
อยู่อยู่
ไปไป
ทางเข้าไปวะ
โหตอนนี้คือเราอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับผม
โอ้ ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมา ไปปะ
ไปไปพี่ตั๊ก ทางที่ไหนวะเรามาเมื่อกี้
ไปไป
เดี๋ยวเราต้องรีบไปบอกพ่อแม่นะ
เออ
เจอน้องแล้ว
ไปพี่ตั๊กพยุงขึ้นไป
เออขอดู นี่ลงนี้ ลงยกเขา
ไปไหนพี่นะ
ต้องจำเป็น
ลงลง
ดีๆนะพี่ตั๊ก เหมือนแบบน้องเขาเนี่ย
เจอแล้ว
เจอแล้วไปหนึ่งเหรอ นั่งนั่งก่อนก็ได้
ทำแล้วมา
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน น้องเขาน่าจะเพลียมากเลยนะดูทรง
ที่หัวไป
โอ้ยก็ พี่นะ แกมาก็มีได้ก็เชิญสิล่ะ โหน้องเขาบอกว่านะพี่ตั๊ก
โอ้โหป้าแก่พามา
โอ้โห
กูว่าแล้วไงพี่
มันต้องดีนะที่แบบพ่อแม่พี่จินดาเนี่ยได้แบบอะไร
ผมขอ
เอ่อจุดธูปเทียนขอเจ้าที่เจ้าทางแบบให้เปิดเส้นทางให้เจอน้องนะทุกคนแต่ตอนนี้เราเจอแล้วครับผม
ขอเปิดเปิดทาง กูว่าแล้วต้องมีอะไรผิดปกติพอเราหากันทั้งวันทั้งคืนไม่เจอ
เออ
ต้องมีอะไรบังตาเรา
พวกผีปีศาจอะไรพวกนั้นบังตาแน่นอนเลย
ไอ้ตัวมันสั้นๆวะพี่
เออ
โก้ ใช่มันบอกไว้หามันคือดี
เราก็ได้เจอน้อง
ตัวมันสั้นๆนะ
เขาจำเป็นโก๊ะอืม เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
นิ่งเลยทุกคน
ทำไมตัวมันนิ่งๆวะ
ลองลองปลุกปลุกปลุกก่อน
โก้ตื่นนะ ตื่นนะ
นี่
ไปแล้วกลับบ้านกัน
ไปกลับบ้านกันกลับบ้านกัน
กลับบ้านนะกลับบ้านนะ ปื้อกูเลยปื้อกูเลย
ไปไป หายโอ้โหหายตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะครับผม
กลับบ้านนะ
ใช่ใช่มอง
เพิ่งจะมาเจอตอนนี้นะทุกคน
จะให้พวกมันต้องทำพิธีวิธีอะไรให้มันนะ
ต้องให้แบบพวกอาจารย์เนี่ยมาทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งละ
พิธีเรียกขวัญนะ
ไม่รู้ว่าในตัว
เรียกขวัญอืมดูนิ่งเลย
ตอนนี้นิ่งมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าอาการเป็นไงบ้างนะไปกูไป ลุกตอนนี้อาการนิ่งมากเลยอะ อาการรู้สึกไม่ค่อยดีวะ
ไป
ไปกลับบ้าน
ดูผมไม่เหนื่อยดิ
ฮะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินกลับบ้านกันเลยดีกว่าครับผมไป
เดี๋ยวลงลงขับรถเนี่ยอันตรายมากเลย
กลับบ้านแล้วนะ
โอ้กว่าจะกลับไปถึงบ้านนี่ก็อีกนานเลยนะพี่ตั๊ก
เจอแล้วครับเจอแล้ว ลุง
พ่อเจอน้องแล้ว
ไม่รู้ว่าพ่อไปหาฝั่งไหนแล้วนะ
ไม่รู้ว่าพ่อกลับไปเอ๊ะไปหาคนไหน
เดี๋ยวเจะทางมาผมเจอทางมา
กลับบ้านแล้วนะทุกคน เจอน้องแล้วนะ
เออ
น้องปลอดภัยแล้ว
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตรงข้างล่างเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ก็เราก็ได้เดินลงมาใกล้ถึงทางแล้วนะครับผม นี่เราก็ได้ตัวน้องแล้วนะครับโอ้โหทุกคนกว่าเราจะหาเจอนี่คือ ใช้เวลาเกือบสองวันเลยนะครับผม
เด็กกูหิวข้าวมากเลยดิมันบอกมันหิวน้ำจัดเลยเนี่ย
ใช่เหรอโอ้โหเป็นผมผมก็หิวนะ
เออ มันนอนไม่รู้นอนเมื่อคืนเป็นนานหรือยังนะ
แป๊บนึง โหทุกคนตอนนี้ฝนก็ได้ตกแล้วนะครับผม ตกปล่อยๆแล้วเราเจอน้องปุ๊บนะฝนตกเลยอะ
ทีนี้เราจุดที่เทียนก่อนแต่เราไม่รู้ไง
ใช่ไง
ถ้าเราไม่จุดที่เทียนไม่รู้ว่าป่านนี้เราเจอน้องหรือเปล่า
ดีนะเรา จุดธูปจุดเทียนแบบขอเจ้าที่ทางขอขมาเจ้าที่ทางให้เปิดทางให้เราเห็นน้องนะครับผม ก็โอเคครับพี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสามด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับไปบอกพ่อแม่ก่อนนะครับผม
อ่า
นี่ข้างล่างนี้ก็เป็นทางแล้วนะครับผม
ไปแล้วทุกคน
เป็นถนนแล้วนะ
ไป
ไปพี่ตั๊ก